ถ้าทำแม่โทรบอกเราอีกทีเดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้นะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณสมพิษ
ไอ้ความครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอืม
ไอ้ความจริงการเรียกค่าทนายเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยศาลเขาก็ไม่ค่อยยอมรับสภาทนายเขาก็ไม่ค่อยยอมรับ
ค่ะ อ๋อ อืมอืมอืม
ไปเรียก 10% 15% ของจำนวนทุนทรัพย์มันไม่ใช่
ค่ะจากเงินที่ได้อืม ค่ะ
คือการกำหนดก็คือกำหนดไปเลยอย่างบางคดีเนี่ยคดีฟ้องเงินกู้ง่ายๆนะฟ้องเงินกู้เนี่ย
อืมอืม ค่ะ
เราฟ้อง10 ล้านกับฟ้อง1 ล้านเนี่ยเขียนฟ้องเหมือนกันไหม
อืม เหมือนกันค่ะ
ผิดกันเลขศูนย์ตัวเดียว
เออแต่ว่าไปกินเปอร์เซ็นต์อันนั้นก็ไม่ไหว
ใช่ไหม ว่าความก็ว่าความเหมือนกันแต่ไปเรียก
ค่ะ
10% อันนู้นได้ล้านอันนี้ได้แสนมันก็ไม่ถูก
อืม ค่ะ จริงๆน่าเรียกค่าทนายไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ถูก คุณค่าทนายคุณต้องใช้สมองคุณเท่าไหร่ไปศาลสักกี่ครั้งแล้ว
อืมอืม ค่ะ
รวมเลย total ว่าเท่าไหร่
อืม อืม
สักแสนก็แสนหนึ่ง10 ล้านก็แสนหนึ่งแสนก็แสนนั่นคือการจ้างที่เป็นธรรม
อืม ค่ะ อืม ไม่ใช่พอเงินเยอะก็คิดเปอร์เซ็นต์ตามนั้น
มันคิดมากเนี่ย
มันไม่ถูกใช่ไหมคะ
ซึ่งเราก็ไม่เห็นด้วยนะศาลเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ นะคะ ค่ะ มีอีกสายหนึ่งค่ะคุณสมานนะคะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
คือผมเป็นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจเกษียณมาได้2 ปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วเผอิญ เขา พนักงานที่รับผิดชอบฝ่ายบุคคลนะเขาก็โดนฟ้องว่า
อืม
เขาทำให้ผมทำงานเกินมา1 ปี
อืม
อืม
ทางองค์กรเขาเลยฟ้องทางพนักงาน หน่วยเหนือผมทางฝ่ายบุคคล
ค่ะ
แล้วมันเกี่ยว
600,000 กว่า
แล้วมันกระทบอะไรเราไหมล่ะ
แล้วเขาก็จะมาฟ้องทางแพ่งเอาเงินจากผมคืนไปใช้
คืน
อืม
เรียกเงินคืน
ค่ะ
แล้วทำไมมันเกินไป1 ปีล่ะ แกล้งพศผิดหรือไง
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมจะเกษียณปี53ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ปี 53แล้วก็มีหนังสือจากข้างบนมาที่กองให้ผมเซ็นรับทราบว่าให้ไม่เกษียณปี54
ครับ
อืม
อืม
ผมก็เซ็นรับทราบกลับไปแล้วก็เราก็ทำงานปี54ทั้งปี
ค่ะ
ครับ
อืม
จนวันสุดท้าย
ครับ
ถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
อ่า
หลังจากนั้นแล้วก็
อ่า
ได้เข้าชมรมเกษียณได้เข้าอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ โอเคเหมือนปกติทีนี้จะ
อืมอืม
ได้ปกติแล้วก็รับเงินบำเหน็จมาตาม
ถามว่า
ค่ะ
ปกติ
ผมมีคำตอบแล้
อืม
หลัง
วจะถามว่าอะไร
<laughs> ค่ะ
จะถามว่าต้องคืนเงินไหมใช่ไหม
ไม่เขาจะฟ้องทางแพ่งเอาเงินที
อาอา
นั่นน่ะสิ
่
ค่ะ
พนักงานทั้งหัวหน้ากองหัวหน้าแผนกหัวหน้าส่วน
อา
ฟ้องไม่ได้ครับ
เขาโดนตัดเงินเดือนแล้วก็จะมาฟ้องทางแพ่งเอาเงินจากผมไปคืน
ใครมาฟ้องใครมาฟ้อง
ค่ะ
ทางพนักงาน ที่เขารับผิดชอบ
อ๋อไม่ได้ครับพนักงานฟ้องไม่ได้ครับคืออย่างนี้นะคืออย่างนี้ขณะที่เราความจริงเราสมมุตินะครับว่าความจริงเราควรเกษียณ53ถูกไหม
อืม ค่ะ
ครับ
แต่เขาให้เรามาเกษียณ54 แล้วตลอดปี54เราก็ไปทำงานปกติ
อืม ค่ะ
ครับ
เงินเดือนที่ได้ก็ต้องได้ตามปกติครับ
ครับ
อืม
เรียกคืนไม่ได้คุณเรียกคืนแล้วคุณคืนงานผมได้ไหมล่ะ
ค่ะ อา ที่เราทำไปอีก1ปี
ไม่ได้
นะคะอืม
นะครับเรียกคืนไม่ได้ครับ
คืออย่างนี้พอดีทางองค์ องค์การเนี่ยเขาฟ้อง3 คนเนี่ยบุคคล3 คนเนี่ย
ก็ไปฟ้องทาง
ค่ะ
เป็นเงิน 600,000
นู้นเป็นเรื่องละเมิด เป็นเรื่องทำผิดไม่เกี่ยวกับเราครับ
แล้ว
อืม
แต่มันมีไอ้จดหมายมาถึงผมว่าเขาจะฟ้องผมในทางแพ่งทั้ง 3 คนเนี่ย
ใครล่ะ สามคนเขาจะฟ้องใช่ไหม
ทั้งพนักงาน 3 คนที่รับผิดชอบ
อาๆ
มันไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรา
ค่ะ อืม
ไม่เกี่ยวเลยครับฟ้องก็สู้กันไม่เกี่ยวเลยคืออย่างนี้
แล้วครับ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะผมยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติข้าราชการเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ข้าราชการปกติเนี่ยเขาตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย
อืม ค่ะ
กว่าจะสอบเสร็จแล้วก็สั่งปลด
อืม ๆ ค่ะ
เนี่ยให้ออกให้มีผลตั้งแต่วันที่หนีราชการหรือวันที่ทำผิดวินัยแต่ในระหว่างที่ทำผิดวินัยมาและระหว่างสอบสวนต้องทำงานใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ อืม
ไอ้ตรงนั้นที่ได้รับเงินเดือนก็ได้รับไปตามปกติครับ
ค่ะอืม
ก็เหมือนของเรานี่แหละเราก็ทำงานไปตามปกติเงินที่ได้รับก็เงินตามปกติแต่หน่วยงานเขาฟ้องเพราะคุณละเมิด
ค่ะ อื ม อืม ๆ
หน่วยงานทำให้หน่วยงานเขาต้องจ่ายเงินมากกว่าจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เพราะใช้งานเราไป
ใช่ไหม
1 ปีอืม
เพราะงานรัฐวิสาหกิจที่ว่าเนี่ยนะปกติพอออกปั๊บเนี่ยมันต้องได้เงินก้อนหนึ่งก้อนถูกไหม
ค่ะ อืม
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็ฟ้องหาว่าไอ้สามคนนั้นน่ะแจ้งผิด
อืม
เป็นเหตุให้
รัฐต้องสูญเสียอืม
รัฐวิสาหกิจเสียเงินเดือนอีก12 เดือน
อา
ครับ
จริงๆเนี่ยถ้าเขาสู้คดีเป็นเนี่ยก็คนนี้ทำงาน12
ค่ะ
เดือนอยู่ก็ต้องจ่าย
อืม อืม นะคะ
ใช่ไหม
คือเราไม่ใช่เรามานั่งเฉย ๆ
แต่ถ้า
นะคะ
เราไม่ได้ทำงานแล้วเรารับเงินอันนี้เราต้องคืน
อืม ใช่
แต่เนี่ยเราทำงาน
ค่ะ
เราก็ได้รับเงินค่าตอบแทนเท่ากับค่าทำงานไอ้
อืม
salary เนี่ยคือค่าแรงงานเนี่ย
ค่ะ
ปกติ
ครับผม
อืม
ไอ้สามคนนั้นน่ะมันต้องสู้คดีเป็นมันต้องอุทธรณ์คำสั่งไป
ค่ะ เออ
ไม่เกี่ยวกับเราครับเรานอนอยู่เฉยๆสู้คดีมาฟ้องมาเดี๋ยวค่อยสู้กัน
ค่ะ อา ก็คือรอให้เขาฟ้องมา
รอให้เขาฟ้องมา
อืม
คือทางองค์กรเนี่ยไม่ได้ฟ้องผมหรอก
ค่ะ
เป็นในพนักงาน3
เข้าใจไง
คนหัวหน้าส่วนก็หัวหน้ากองหัวหน้า
อา
เขาไม่มีอำนาจฟ้องอยู่แล้ว
แผนกเนี่ย เขาจะฟ้องผมทางแพ่ง
เขาไม่มีอำนาจฟ้อง
ค่ะ อืม
เขาไม่มีอำนาจฟ้องคนจะฟ้องเราได้คือองค์กรแต่องค์กรเขาไม่ฟ้องเพราะเขาจ่ายเงินให้เราเป็นค่าตอบแทนในการทำงาน
ใช่ใช่
อืม
องค์กรเขาไม่ฟ้องเขาฟ้องคนผิดไงแล้วคนผิดไม่ยอมจ่าย
ค่ะ อืม
ก็เรื่องของเขาอ่ะ
แล้วจะมาฟ้องเอาเงินจากผม
ไม่เกี่ยวครับ
ค่ะ
ทางแพ่ง
ไม่ให้ เราไม่ให้เราเป็นค่าตอบแทนในการทำงาน
เราก็ทำเฉยๆ ไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์
อยู่เฉยๆเขาฟ้องมาแล้วหาทนายสู้ไม่มีทนายก็โทรมา
อืม <chuckles> นะคะ
อยู่จังหวัดอะไรล่ะครับเนี่ย
อยู่กรุงเทพเนี่ยครับอยู่
อยู่กรุงเทพแถว
กรุงเทพ
บนกลุ่ม
ไหน
อืม บึงกุ่มค่ะ
เอาบึงกลุ่มเหรอ
อืม
โอเคไม่เป็นไร
ค่ะ
เขาฟ้องมาเดี๋ยวขอทนายที่สภาทนายหรือไม่ก็ที่เนติบัณฑิตก็ได้นะครับ
อืมนะคะ
ได้นะครับ
โอเคครับ
ค่ะ รอนิดหนึ่งนะคะ
ถ้าฟ้องมาเราก็ต้องตั้งทนายไป
สู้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 
ใช่ใช่ นะคะตั้งทนายสู้เอานะคะ
นะ ครับ
ครับ
ค่
โอเคนะ
แต่เราไม่มีความผิดใช่ไหมอย่าง
ะ
ไม่มีจะไปผิดอะไรล่ะครับไม่ได้ผิดอะไรเลย
อืม ค่ะก็เราทำงาน
เพราะเราก็ทำงานทุกวัน
เราทำงานก็อยากให้เราทำเราก็ทำไป
อืมใช่ ค่ะ
ครับ
นะโอเค
ทำมาตั้ง1 ปีเงินเดือนก็ต้องได้นะคะ
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณ
ครับ
งั้นขอบพระคุณ
สมาน
ครับครับครับ
ท่านมากครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
คือ
สวัสดีครับ
บางคนยังไม่เข้าใจไง
อืม
อย่างชัดเจนที่สุดคืออย่างข้าราชการเนี่ย
ค่ะ
ปฏิบัติผิดวินัยเขาตั้งกรรมการสอบแต่ระหว่างจะสอบเสร็จอีก3
อืมใช่
เดือน6 เดือน
อืม
ในระหว่างนั้นก็ทำงานอยู่
ก็ทำงานไปก็ได้เงิน
พอสอบสวนเสร็จปั๊บปรากฏว่าผิดวินัยเขาออกคำสั่งให้ออกจากราชการ
อืม ค่ะ อืม
โดยให้มีผลย้อนไปถึงวันที่ถนน
ค่ะ
ไอ้ย้อนไปที่วันที่ถนนเนี่ยเป็นเรื่องของการคิดสมมติว่าให้ออกก็อาจจะถูกลดบำเหน็จบำนาญลง
อืม ค่ะ อ๋อ แต่ว่าเงินเดือนก็ยังได้ปกติ
เงินเดือนที่ทำมาในระหว่างที่อยู่นั้นไม่ต้องเรียกคืน
อืม เพราะคุณก็ทำงานจริงๆนะคะก็คิดเหมือนกัน
ก็ทำงานอยู่ โอเค นี่วิธีคิด
นะคะสำหรับเรื่องนี้
โอเคนะครับ
อืมค่ะ
อาวเข้ามาเลยครับ
มีอีกสายค่ะ คุ้ณน้อยนะคะ เรื่องรถค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะคุณน้อย
ครับเชิญเลยครับ
ที่ปรึกษาเรื่องว่าคือไอ้หนูขายรถต่อดาวค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นไงคะ
ค่ะ
<laughs> แล้วเขาก็ไม่ผ่อนต่อ
ทีนี้ ทีนี้แต่ว่าเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อค่ะ
เปลี่ยนชื่อใช่
อืม
แล้วเขาไม่ผ่อนใช่ไหมล่ะ
เขาขอเวลาหนู2 เดือนแต่เขาผ่อนค่ะทีนี้พอผ่านไป2 เดือนหลานชายเขาเอารถไปขายค่ะ
อ้าวซวยเลยทีนี้
ค่ะ อืม
จะ
แต่คนที่กรณีที่ทำสัญญากับหนูนี่เขาไม่ได้รู้เรื่อง ค่ะ
แต่เรานะมีสัญญากับไฟแนนซ์ใช่ไหม
ค่ะ
ไฟแนนซ์ก็ต้องฟัดเราแน่ไม่ฟัดคนนู้นหรอก
อืม
ค่ะ
แล้วจะหาว่าเรายักยอกทรัพย์ด้วยสิทีเนี้ย
ค่ะ อืม
เดือดร้อนน่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้เขาก็ติดตามหารถคืนให้อยู่แต่ไม่ได้แต่ไม่มีวี่แววค่ะ
อ่า
ทีนี้เขาก็ส่งผ่อนหนูอยู่ค่ะเขา
อืม ค่ะ
อ่า
ก็ส่งให้อยู่แต่ว่าส่งแบบ ติดขัดนะคะ
อืม จ่ายมั่งไม่จ่ายมั่ง อืม
ค่ะ
แล้วเราส่งไฟแนนซ์ไหมล่ะ
ค่ะ
ยังอยู่หนูยังไม่ได้บอกค่ะเพราะก็ต้อง
ไม่เราจ่ายเงินให้ไฟแนนซ์ไหม
จ่ายค่ะ
ถ้าเราจ่ายไฟแนนซ์ก็ยังไม่ยุ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่จ่ายไฟแนนซ์เขาต้องดำเนินคดีกับเราครับทางแพ่งทั้งทางอาญา
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ คนที่ทำสัญญาต่อหนูเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขายื่นทนายฟ้อง ฟ้องว่าคนที่เขาเอารถหนูไปขายนี่ค่ะ
ค่ะ
เขากำลังฟ้องอยู่
อืมอืมอืม
แต่
แล้วทีนี้จะ
หนูก็เลย
ครับ
หนูก็เลยอยากถามว่ากรณีแบบหนูกับคนที่ทำสัญญาแบบว่าเขาส่งงวดติดขัด อยู่อย่างนี้หนูเลย หาคนทำยังไงคะ
ค่ะ อืม
คืออย่างนี้นะ
ค่ะ
รถมันก็ไม่อยู่
อืม
ค่ะ
เราไปมีเรื่องกับคนที่ทำสัญญากับเราเราก็ไม่ได้รถคืนมา
ค่ะอืม
ค่ะ
เราก็ยังต้องรับผิดชอบต่อไฟแนนซ์ทางที่ดีในขณะนี้เขาผ่อนติดขัดก็กัดฟันทนหน่อย
อืม อืม
ถ้าเขาได้รถมาแล้วเขาผ่อนเต็มอันนั้นเราก็รอดแต่ถ้าเราไปเร่งรัดเขาเดี๋ยวเขาไม่จ่ายเลยทีนี้เราจะเดือดร้อนหนักอยู่คนเดียว
ค่ะ อืม อ๋อ นะคะ
ค่ะ
เพราะเราเป็นชื่อเจ้าของด้วย
นะ เพราะเราเป็นชื่อผู้เช่าซื้อไง
อืมค่ะ
ตอนนี้พยายามประนีประนอมอย่าติดขัดก็ทวงบ่อยหน่อย
อืม
ได้ครบเมื่อไหร่ค่อยว่าแล้วถ้าได้รถกลับมาเมื่อไหร่แล้วค่อยคิดกันใหม่ ถ้ารถยังไม่กลับมาอยู่ในมือเขาไม่อยู่ในมือเราอย่าเพิ่งคิดครับ
อืม ค่ะ อืม
จะเดือดร้อนหนักกว่าเก่า
ยอมกัดฟันจ่ายไปช่วงนี้อืม
ใช่ใช่ นะ
ค่ะ
โอเคนะครับ
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคือชื่อเราเนี่ยมันรถเป็นชื่อของเราเราต้องรับผิดต่อไฟแนนซ์ทีนี้ไอ้คนซื้อเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อกับไฟแนนซ์ถ้าเราทวงมันมากมันเบี้ยวเบี้ยวขึ้นมามากๆมันไม่จ่าย
อืม ค่ะ อืม อาใช่คนหนีไปเลย
หนีไปเลยเราจะเดือดร้อนคนเดียว
อืม ค่ะ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเอามันไว้ก่อน
อืมมันผิดตั้งแต่เราไว้ใจแล้ว
นะ ผิดตั้งแต่เราไปขายเขาคือเราก็เตือนกันตลอดนะรถที่เช่าซื้อมาเนี่ยครับถ้าจะขายให้คนอื่นเนี่ยเอาผู้เช่าเอาผู้จะซื้อคนใหม่เนี่ยไปคุยกับไฟแนนซ์
<chuckles> ใช่ ค่ะ อืม อืม อืมแล้วก็เปลี่ยนชื่อเลย
แล้วตกลงเปลี่ยนชื่อเลยแล้วหาผู้ค้ำกันใหม่ถ้าอย่างนั้นนะถ้าค้ำได้ทำอย่างนั้น
อืม ค่ะ อืม
ไม่ใช่แอบขายเอง
แบบนี้มันจะมีปัญหากับเราซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อโดยตรงนะคะรวมถึงเรื่องของการค้ำประกันด้วยนะเวลาจะค้ำประกันให้ใครตรวจสอบดีๆ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
<laughs> นะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะอาจารย์นะคะสามารถท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาปัญหากฎหมายได้นะคะที่เบอร์
ครับผม
023383837-9 ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ